นะคะส่วนช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายพื้นที่เริ่มที่จะจัดงาน festival กันแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าถามว่าที่ไหนยิ่งใหญ่อลังการต้องที่นี่ค่ะสยามพารากอนนะคะตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งในใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติผนึกกำลังร่วมกับธนาคารกสิกรไทยสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกต้อนรับ
ครับ
Summer Create Event สุดยิ่งใหญ่นะคะสยามพารากอน Ultra Sonic Water Festival สองพันยี่สิบสี่ สงกรานต์ Lobster Wonderland by Philip Colbert ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบหก เมษายนเลยค่ะ ไฮไลท์ครั้งนี้นะคะ สยามพารากอนได้ร่วม collaboration กับศิลปิน pop art ระดับโลก ฟิลิปโคแบร์นำจักรวาล Lobster ผลงานศิลปะอันโด่งดังเนรมิตพาร์คพารากอนด้วย Installation Art ค่ะ สุดอลังการภายใต้ธีมสงกรานต์เป็นครั้งแรกในโลกเลย นอกจากนี้ก็ยังร่วมกันสังสรรค์ศิลป์รังสรรค์ศิลปะสุดชิคนะคะนำมาจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกจำหน่ายในงาน ก็อย่างเช่นเสื้อยืดคอกลม เสื้อเชิ้ตแขนสั้น กางเกงลายช้างแบบเก๋ๆแล้วก็แก้วน้ำนะคะ แต่ของเขามีเยอะกว่านี้นะ ผลิตภัณฑ์เขามีเยอะกว่านี้นะคะที่พาร์คพารากอนค่ะยังจัดเต็มมหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังกว่าร้อยชีวิต ที่ยกทัพมามอบความสุขความสนุกสนานตลอด แปด วันเต็ม ยิงยาวตั้งแต่ หก โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ พิธีเปิดงานวันแรกจัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่เลยนำขบวนมอบความสุขโดยหนุ่มฮอตตลอดกาลมาริโอเมาเลอร์ค่ะ จากนั้นก็ฟินไปกับคอนเสิร์ตจากศิลปินค่ายดูมันดิต่อด้วยซีกัน ขออภัยค่ะ ซีดี กันที แล้วก็นาราเทพนุภา แล้วก็ปิดท้ายความฟินนะคะ ไปกับศิลปินสุดฮอต บิวกิ้งพุทธิพลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกองทัพศิลปินดังอีกเยอะแยะมากมายค่ะ วง Exile Perses Atlas Pixie Empress Tattoo Color Proxy Paradox Clear แล้วก็ Christina Aguilera ด้วยนะคะ ศิลปินมากันเยอะมากและสำหรับวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ที่ต้องโฟกัสไปนะคะ บริเวณชั้น สี่ ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ Nextech เพิ่มดีกรีความมันกับดนตรีหมอลำค่ะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ อย่างเช่น เดอะหิมพานต์อิเล็กตรอน Paradise Bangkok รัตนโกสินทร์ Breaking Crew Breaking Cool นะคะ Asian Sonic Force ที่จะมาสร้างความครื้นเครงแบบร่วมสมัยด้วย แล้วก็ยังมีไฮไลท์ฉลองเทศกาลมหาสงกรานต์แบบไทยค่ะ กับกิจกรรมสรงน้ำพระเสริมสิริมงคล พร้อมกับอัญเชิญพระพุทธรูปมงคลโบราณนำมาประดิษฐานที่สยามพารากอน เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล มีการสาธิตการทำเครื่องหอมไทยคลายร้อนนะคะ ทั้งน้ำอบน้ำปรุงพวงมาลัยการทำแป้งพวง แล้วก็การทำลูกชุบด้วย เพื่อให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ร่วมกันสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยอันงดงามอีกด้วยค่ะ ร่วมกันมาฉลองเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่นะคะ กับงานสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival สองพันยี่สิบสี่ สงกรานต์ Lobster Wonderland by Philip Colbert ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบหก เมษายน ที่สยามพารากอนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โทรไปได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แล้วก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลใน Facebook ของสยามพารากอนด้วยค่ะ ในงานคุณผู้ชมอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ
ครับ
เขานำผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกมาจำหน่ายใช่ไหมคะ วันนี้มีตัวอย่างไหนลองหยิบขึ้นมานะช่วยกันชูนะคะ
อืม
เป็นตัวอย่างนะคะ เสื้อยืดคอกลม แขนสั้น
หก หกร้อยเก้าสิบบาท
ในราคานี้ใช่ไหมคะส่วนเชิ้ตแขนสั้น
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ของคุณเป็นเสื้อยืดของเราเป็นเสื้อเชิ้ตลายสวยไหม
นะ มีอีกนะหลายลาย
มีหลายแบบมีหลายแบบนะคะ ตามความชอบเลย
นี่เสื้อเชิ้ตอีก
แล้วผ้าเนี่ยนุ่มนะโอ้โห
ครับ
ผ้าคือนุ่มมากนะคะ สวมใส่สบายใครสนใจนะคะ ไปเลือกซื้อเลือกชมกันในงานนี้ค่ะย้ำนะคะ
อืม
มีไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนค่ะ
ครับ เชิ้ตพันหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
เสื้อยืดหกร้อยเก้าสิบนะ ถ้าใครไม่ชอบลายเยอะๆก็แบบนี้ก็มี
อันนี้แบบมินิมอล ลายหน่อยหนึ่ง
เห็นไหม
เออน่ารัก
มีลาย เล็กๆตรงกระเป๋าแบบนี้นะครับ ก็ไปเที่ยวชมกันได้เก้าถึงสิบหก
ค่ะ เออ อันนี้ได้อยู่
เมษายนที่พาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องแสดงความยิน